ความเดิมตอนที่แล้วใน SEAL Team
อลัน คาร์เตอร์เขาเป็นผู้ก่อตั้ง
เฮ้ย
Sion Tactical Security
สตีฟเคยไปหาเขาเพื่อคุยเรื่องธาตุหายากนี้ไม่กี่วันต่อมาสตีฟก็ตาย
พี่ชายผมนูริฮารอนี่ เขาเป็นคนที่ระเบิดหน่วยคอมมานโดของคุณ
นั่นประเทศตาลิบัน ถ้าพวกนายถูกพบบนพื้นดิน
งั้นเราก็ต้องเร็วหน่อย แจ็คพอต
ระวัง
ระวัง ยิง ยิง
SEAL Team ซีซั่นหนึ่งตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เริ่มเรื่องขึ้นที่แมนดี้ ในตอนนี้เธอไม่สามารถติดต่อทีมซิลได้ จึงได้เช็คภาพจากโดรนหลังจากที่เฮลิคอปเตอร์ของพวกเขาถูกโจมตีและตกลงไปที่หุบเขา แต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่เฮลิคอปเตอร์อีกลำยังคงปลอดภัยดี พวกเขาวนกลับไปที่หุบเขาเพื่อหาอีกลำที่ตกและวางแผนการค้นหาผู้บาดเจ็บ ทางด้านลำที่ตก สเปนเซอร์กระเด็นออกจากตัวเครื่องมาไกลพอสมควร เขาบาดเจ็บเล็กน้อยและยังมีสติ ที่อยู่บริเวณตัวเครื่องก็ได้เรียกสเปนเซอร์ให้มาช่วยเจสัน ซึ่งหัวเขาโดนกระแทกในตอนที่เฮลิคอปเตอร์หมุนทำให้เขามึนหัวและทรงตัวไม่ได้ และต้องใช้มอร์ฟีนเพื่อระงับอาการเจ็บ ส่วนนูลีมันกระเด็นหายไปเพราะไม่ได้รัดเข็มขัดกับตัวเครื่อง แต่นั่นก็ไม่สำคัญเท่ากับชีวิตของคนในทีม ในตอนนี้ศัตรูได้ตามมาและโจมตีพวกเขา เจสันที่บาดเจ็บหนัก เขาทำได้แค่เพียงกลิ้งไปกับพื้นเพื่อหลบกระสุน ฮออีกลำพยายามบินวนเข้ามาช่วย แต่พวกศัตรูมันก็ได้หยิบ อาร์ พี จี และเล็งไปที่เฮลิคอปเตอร์ แต่ดีที่พวกเขายิงสกัดเอาไว้ได้ทัน แต่มันก็มี อาร์ พี จี อีกกระบอก แต่ครั้งนี้พวกเขายิงสกัดเอาไว้ไม่ทัน และระเบิดก็ไปตกใกล้กับจุดที่เจสันอยู่ ทำให้เจสันโดนแรงอัดของระเบิด จนทำให้เขาหมดสติไป คนที่ยังมีสติก็ได้ลากตัวเจสันไปหลบอย่างที่ปลอดภัย เพื่อรอการช่วยเหลือ ตัดมาที่เฮลิคอปเตอร์อีกลำ พวกเขาลงจอดไม่ไกลจากจุดที่อีกลำตก และก็พากันลงมาช่วยคนในทีมที่กำลังบาดเจ็บ ทางศูนย์สั่งการ บอกให้พวกเขารีบขึ้นไปยังเชิงเขา เพราะทางด้านลำที่ตกไม่สามารถต้านพวกมันเอาไว้ได้แน่ ทางศูนย์สั่งการ พวกเขาได้รู้มาว่า พวกมันมีอาวุธหนัก หากส่งเฮลิคอปเตอร์เข้าไปในเขตของพวกมัน ก็อาจจะโดนสอยร่วงได้ ดังนั้นทางศูนย์จึงตัดสินใจจะไม่ส่งเฮลิคอปเตอร์เข้าไปอีก และสั่งให้บินวนอยู่รอบๆแทน ทางด้านเจสันเขาถูกลากเข้าไปหลบในกระท่อมพร้อมกับคนเจ็บอีกคน ซึ่งอีกฝ่ายก็ยังคงตามมา แถมยังยิง อาร์ พี จี เข้ามาที่พวกเขาอยู่หลายรอบ เฉี่ยวพวกเขาอยู่หลายครั้ง ส่วนคนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บก็ออกไปต้านพวกมันด้วยปืนที่พวกเขามีอยู่ จนพวกมันเหลือสองคนจึงได้ถอยกลับไป ตอนนี้พวกเขาเข้าใจว่าเฮลิคอปเตอร์คงจะลงจอดใกล้พวกเขาไม่ได้ ตอนนี้พวกเขาคงทำได้แค่เพียงเตรียมอาวุธเอาไว้ให้พร้อมเพื่อต้านมันจนกว่าทีมช่วยเหลือจะเข้ามาช่วยได้ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้กระสุนของพวกเขาจะเหลืออยู่ไม่เยอะ สเปนเซอร์จึงต้องกลับไปเอาอาวุธและกระสุนตรงจุดที่เฮลิคอปเตอร์ตก แต่ก่อนที่พวกเขาจะไปข้างนอก เจสันก็ได้แต่พูดเพ้อขึ้นมาถึงนูลีและพยายามติดต่อศูนย์สั่งการ ทั้งๆที่เขาก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเครื่องมือสื่อสารใช้งานไม่ได้ สเปนเซอร์ที่เห็นแบบนั้นก็คิดว่าอาจจะเกิดจากสมองของเจสันได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง และเมื่อเจสันหันมาเห็นคนเจ็บอีกคนที่นอนอยู่ เขาคือเมสเดอร์ เจสันก็ชวนเขาคุยและถามชื่อจริง ซึ่งชื่อจริงของเมสเดอร์คือเดฟ มันทำให้เขานึกถึงพ่อของเขาเดฟเฮส และเจสันก็ถามเขาเหมือนคนที่เพิ่งรู้จักกัน นี่เป็นครั้งแรกของเมสเดอร์ที่ถูกยิงบาดเจ็บ โชคดีที่ฤทธิ์ของมอร์ฟีนทำให้พวกเขาเจ็บน้อยลง ทางด้านของแมนดี้ที่ตอนนี้เธอดักฟังการสื่อสารของอีกฝ่ายได้ จึงได้รู้ว่ามีกลุ่มคนติดอาวุธออกจากหมู่บ้านไปยังจุดตก ซึ่งในหมู่บ้านนั้นล้วนเป็นคนของฮาลานี ซึ่งก็อยู่ห่างจากจุดตกประมาณ สามสิบ นาที แต่ทางศูนย์ก็ไม่สามารถแจ้งเตือนทีมที่ฮอตกได้เลย ตัดมาที่เรกับทีมช่วยเหลือก็ได้รับแจ้งจากทางศูนย์ พวกเขาอยู่ห่างจากจุดตกประมาณ สิบ นาที และก็อาจจะมีกลุ่มติดอาวุธอีกกลุ่มอยู่ทางด้านหุบเขา และตอนนี้พวกเขาจะต้องไปยังกระท่อมที่เจสันอยู่ ระหว่างนั้นพวกเขาก็เจอเข้ากับชายสองคน จึงสั่งให้ทั้งสองหมอบลง คนอื่นๆตั้งใจจะฆ่าพวกเขาทิ้งเพื่อตัดปัญหา แต่เรกลับขอให้ไว้ชีวิตเพราะทั้งสองคนยังเป็นเด็กอยู่เลย ตัดมาที่เจสัน เขาบอกกับเมเดอร์ว่ากำลังจะมีคนเข้ามาที่นี่ และถามถึงครอบครัวของเมเดอร์ ซึ่งเมเดอร์ก็มีแฟนสาวที่กำลังจะขอแต่งงาน เขาเล่าถึงความประทับใจในตัวสาวคนนั้น เธอเป็นเพื่อนสมัยเรียน และเธอก็ยังเป็นสาวแข็งแกร่ง เขาพยายามทำให้เธอประทับใจ แต่ก็เป็นวิธีที่ทำให้ตัวเองเกือบตาย จนเธอเข้ามาช่วยทำให้มั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องเป็นภรรยาของเขาแน่นอน และก็ถามกลับไปที่เจสันถึงเรื่องครอบครัว เจสันจำเรื่องคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดี แต่ตอนนี้เขาเหมือนคนที่กำลังพูดไม่รู้เรื่องไปแล้ว ทางด้านศูนย์สั่งการ พวกเขาคอยเช็คเส้นทางให้กาเรกับทีมช่วยเหลืออยู่ตลอด ซึ่งพวกเขาก็เดินจนมาถึงจุดที่เฮลิคอปเตอร์ตกแล้ว เรพยายามใช้วิทยุสื่อสารติดต่อกับคนในทีม จนกระทั่งได้ยินเสียงตอบกลับมา เมื่อมาถึงกระท่อม เรก็รีบเข้าไปดูเจสันทันที เจสันได้ถามเรถึงหน่วยตอบโต้เร็ว ซึ่งไม่สามารถลงจอดบริเวณนี้ได้ แต่เจสันก็เอาแต่ถามซ้ำๆอยู่แบบนั้น ในระหว่างนั้น พวกเขาก็ได้รับคำเตือนจากศูนย์ พวกมันกำลังเข้ามาใกล้พวกเขาแล้ว จึงต้องเตรียมตัวตั้งรับอีกรอบ ในระหว่างที่รอพวกมันมาถึงเรก็ได้จัดการวางแผนซึ่งอาวุธที่มีตอนนี้ก็น่าจะพอต้านพวกมันเอาไว้ได้แต่ถึงจะจัดการกับคนพวกนี้ได้ก็ยังไม่สามารถเอาเฮลิคอปเตอร์ลงจอดได้อยู่ดีเพราะพวกมันยังมีปืนต่อต้านอากาศยานซึ่งเป็นปัญหาหลัก เรได้ติดต่อมาหาลิซาเรื่องตำแหน่งที่ตั้งของปืนไม่นานแมนดี้ก็เจอภาพถ่ายความร้อนที่ระบุจุดตั้งปืนยิงจรวดและบอกเส้นทางกับพวกเขาทันทีก่อนที่เรจะออกไปจากกระท่อมก็ได้หันมาถามอาการของเจสันแต่เจสันก็เอาแต่พูดถึงคัสเตอร์เพราะเชื่อว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเชื่อมโยงกันแต่เรกลับคิดว่าเขากำลังเพ้ออยู่และให้เจสันนอนพัก ภายนอกกระท่อมสเปนเซอร์และคนที่เหลือก็ได้ออกมารอต้อนรับศัตรูในขณะนั้นเองทางศูนย์ก็เจอเข้ากับลูนีฮารานีและแจ้งให้เรได้รู้ซึ่งในตอนนั้นเรก็ยังอยู่ในกระท่อมกับเจสันเมื่อเจสันได้ยินชื่อลูนีก็เกิดความสนใจขึ้นมาทันทีแต่พวกเขาก็ไม่มีเวลาแล้วตอนนี้พวกฮารานีกำลังพากันมาถล่มพวกเขาและพวกมันก็มากันมากกว่ายี่สิบคน ตอนนี้พวกเขาจะต้องหาทางไปทำลายปืนยิงจรวดก่อนซึ่งพวกมันก็คงจะคอยเฝ้าอยู่ตลอดเวลาพวกเขาจึงแบ่งหน้าที่กันและแยกย้ายไปประจำจุดและให้คนที่อยู่บนเชิงเขายิงต้านพวกมันเอาไว้ให้กับสเปนเซอร์โดยที่สเปนเซอร์ได้ถือระเบิดเข้าไปและโยนใส่เครื่องยิงจรวดจนในที่สุดมันก็ได้ถูกทำลายลง ถัดมาที่เจสันเขาเจ็บจนต้องฉีดมอร์ฟีนเพิ่มเมดเดอร์ก็ชวนเจสันคุยเรื่องครอบครัวเจสันถูกเมดเดอร์ตราหน้าว่าเป็นพวกกลัวความล้มเหลวทำให้เขาโกรธและเปิดประตูออกไปจากกระท่อม เมื่อภารกิจของฝั่งเรจบลงก็เตรียมตัวที่จะถอนกำลังแต่เมื่อกลับมายังกระท่อมกลับไม่เจอเจสันแล้ว ตัดมาที่เจสันตอนนี้เขาได้เดินไปหาลูนีซึ่งก็ยังไม่ตายเจสันได้ถามลูนีเรื่องอลันคัสเตอร์ลูนีจึงได้เล่าว่าคัสเตอร์มาที่นี่เมื่อหลายปีที่แล้วและได้พูดถึงเรื่องเหมืองทำให้อาบัตเกิดความโลภซึ่งตอนนี้อาบัตก็กำลังอยู่ที่พาเลจินาหลังจากที่นูลีเล่าจบมันก็ได้หมดลมหายใจลง เรได้ตามมาจนเจอเจสันระหว่างนั้นเขาก็ได้รับแจ้งจากทางศูนย์ว่ากำลังมีคนจำนวนมากมุ่งมาที่พวกเขา ตัดกลับมาภายในกระท่อมเจสันได้ถามถึงเมดเดอร์ว่าเขาจะรอดชีวิตใช่ไหมแต่ความจริงแล้วเมดเดอร์เขาตายไปตั้งนานแล้ว หลังจากนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็ได้มารับพวกเขา